ฝันเห็นดอกบัว ญาติมิตรหรือคนที่อยู่ห่างไกลจะส่งข่าวหรือเดินทางมาหา ระวังคำพูด จะนำไปสู่การทะเลาะเบาะแว้ง ระวังต้องทุกข์ยากลำบากใจ ด้วยเหตุซึ่งเกิดจากบุคคลซึ่งมีวัยอ่อนกว่า ความรัก ความรักออกแนวศึกชิงรักหักสวาท มีเรื่องหึงหวงกวนใจกันตลอดเวลา คุณควรจะคบหาดูใจกับคนที่มีอายุไล่เลี่ยกันกับคุณให้มากที่สุด อารมณ์ของคุณในระยะนี้ขึ้นขึ้นลงลงบ่อยมาก และมักจะควบคุมอารมณ์ไม่ได้ ดวงการเงินการงาน จะต้องระวังเรื่องคำพูดเป็นพิเศษ มีโอกาสที่จะเกิดเรื่องขัดแย้งจนถึงเป็นปากเสียงกันได้ จะต้องตัดสินใจอะไรบางอย่าง ทั้งที่เกี่ยวกับเรื่องการงาน อาจมีคนเข้ามาเพื่อแสวงหาผลประโยชน์จากคุณ ระวังเรื่องการเมืองในออฟฟิศไว้บ้าง อย่าไว้ใจใครง่ายๆเกินไป เลขนำโชค สอง หก แปด หนึ่ง สาม ห้า สอง ห้า สี่ ห้า หก เจ็ด ศูนย์
ฝากกดติดตามช่อง Dream Lucky Number ด้วยนะคะ ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ